สวัสดีครับผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมารีวิวอยู่กับสภาพกันอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ จะเห็นนะว่าเชนธนานี่ตอนนี้เป็นนักธุรกิจนะฮะจน ออกช่องหลายๆช่องนี่คือออกมาแนะนำสินค้าพวกสิ่งดีๆที่มาให้ผู้ชมนะครับหลายคนก็นึกถึงปัญหาของข้อเข่าใช่ไหมครับผู้ชมครับ แต่ใจเอสจะบอกว่าข้อเข่าอ่ะมันเป็นสิ่งที่ต้องให้กังวลใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นอาจจะเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเปล่า แต่ผมเนี่ยได้ดูตัว ไอคอลลาเจนตัวนี้นะมันเป็นที่สุดของ อามาโดเกิดขึ้นได้นะฮะแล้วก็บิลบอร์ดเขียนไว้ว่าอัพคอลลาเจนอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็คืออามาโดคอลลิจิคอลลาเจนนะครับก็วันนี้ครับ ที่เซเว่นได้มีขายแล้วตัวคอลลิจิคอลลาเจนนี่คือคอลลิจิคอลลาเจนชนิดซองครับหรือเรียกว่าคอลลิจิคอลลาเจน sachet ของอามาโดนะครับ ตัวนี้นะนี่เลย มีส่วนประกอบก็คือคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากปลาถึง 5,000 มิลลิกรัม มีวิตามินซีนะด้วยนะฮะมีวิตามินซีด้วยมีเนี่ย530 กรัม30 มิลลิกรัมในนี้นะครับไม่มีไขมันด้วยมีโปรตีนจากปลาได้มีวิตามินซีด้วยครับได้เขียนนี่ตรงนี้เลย คอลลาเจนนะคอลลาเจนไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะครับตัวนี้เลย สังเกตเห็นน้องคนนี้ไหมฮะ นี่คือพรีเซนเตอร์ครับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะฮะนี่เลย วิธีการทานคือวันละ1ซองนะฮะละลายกับน้ำห้องอุณหภูมิธรรมดาเลยครับหรือน้ำเย็น200 มิลลิลิตร สามารถนำไปผสมน้ำเปล่าชากาแฟนมรวมถึงน้ำผลไม้ทุกชนิดได้นะฮะนี่เลย เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนี่ใส่นี่ฮะ แก้วน้ำแบบนี้เลยน้ำอุณหภูมิห้องนี่แหละฮะ เปิดก่อน นี่ อุ้ย นะ ที่ไม่เคยทานคอลลาเจนแบบคงระหงเลยนะ จะลองดู อีกซองป๊าบเลยฮะ ใส่นะ ที่ซองนี่ซื้อในราคาเพียง49 บาทที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับคุณผู้ชม ผงนี่จะคล้ายเป็นนมผงนะฮะเนี่ย ก็คน เดี๋ยวจะชูดูนี่ฮะ นี่ฮะกำลังคนอยู่นะฮะเนี่ย นะฮะก็ทำให้รู้ว่าใสแบบไม่มีสีนะฮะ คนเข้าไป คนกี่รอบไปก็ใสเลยนะฮะ ก็ เป็นคอลลาเจนที่ทำให้ความรู้สึกนะฮะในการทานนี่ ดีขึ้นนะฮะชงแล้วใสไม่มีสีเลย นะฮะก็มีตัววิตามินซีด้วย มีคอลลาเจนจากปลาด้วยไตรเปปไทด์จากปลา ด้วยนะทำให้แบบ สดชื่นเลย นะฮะ นี่ขนาดคนแล้วนะเนี่ยคุณผู้ชมคนเสร็จแล้วนะเนี่ย ผมดูอยู่นะฮะ ผมตาใสเลยนะฮะ เนี่ย ขนาดลองหน้าจอชงกลางๆสดๆแล้วใช้แก้วใสๆเนี่ยกำลังดีเลยชงแล้วใสเลยนะไม่มีสีด้วยนะฮะเนี่ยฮะ ตัว เนี่ยฮะ ก็ มีมาตรฐาน GMP ด้วยนะฮะเนี่ยของแท้เลย นะ แต่ตามของในทีวีอ่ะเขาจะขายเป็นกระปุกนะแต่นี่ซื้อไปแบบซองนี่สบายสะดวกสบายเลยวันละ1แก้ว นะ นี่เพิ่งไปซื้อเจอมาแต่ว่าไม่เคยทานเพียงแต่โฆษณานะฮะ <laughs> สุดยอดเลย นะฮะ สังเกตดมอย่างเดียว นะฮะก็ นะฮะ ก็เลยมารีวิวตัวแบบซองคอลลาเจนอย่างนี้นะแต่ละคนอยากเห็นว่ารสชาติจะดื่มยังไง ไม่มีปัญหาครับก็ใส่ตอนนี้ใส่แล้วนะคุณผู้ชมไม่ดูก่อน นี่แก้วผมนะฮะใส่เลยนะ เนี่ยฮะ ใส่เลยนะคุณผู้ชมเอาล่ะ รสชาติจะไปยังไงจะเหมือนน้ำเปล่าจริงหรือเปล่านะฮะ มาดูกันเลย ปิดฝา นี่ผมขนาดหลับตาชิมนะ ขนาดหลับตาชิมก็ รู้เลยว่าเป็นน้ำเปล่า <laughs> ถ้าใสแหละ ไม่มีกลิ่นไม่มีสี นะฮะ ใสเลยโอ้โห เห็นภาพแล้วก็ตกกระจายว่าเอ๊ะทำไมคอลลาเจนตัวนี้นะที่ส่งซื้อมานี่ เหมือนน้ำเปล่าจริงเปล่าเหมือนน้ำเปล่าจริงครับพอทามาดูสิ ดื่มปั๊บดูแลสุขภาพดีเป๊กเลยนะฮะ ไม่ต้องรอว่าจะเป็นยังไงเพราะว่ามันบำรุงใบหน้าบำรุงข้อเข่าด้วยนะฮะของอามาโดคือคอลลาจิคอลลาเจนนั่นเองนะครับก็หาซื้อแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ติดตามกันได้ด่วนๆเลยนะฮะ ถือว่าเป็นการรีวิวของที่แม่ผู้ชมได้ลองได้ฝึกได้เปิดใจและเปิดเผยกันนะครับวันนี้ผม chutcharin junthon ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามนะฮะพุธถึงศุกร์ 20:00 นตรงนะครับสวัสดีครับ